โอเค กลับมาอีกครั้งในเกม Cat Bird เล่นให้จบ อัดแม่งวันเดียวกันเนี่ยแหละ พยายามอัพคลิปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไป ต่อ8ด่านที่เหลือของบทนี้ เกมไม่ยาก เรา เนาะ เกมไม่ยาก เอ้า ไม่ได้เหรอ ไอเราคิดว่า มันโดนบีบตายได้ด้วยแฮะ โอ้ ยากแล้ว โอเค ผ่าน เป็นไงล่ะ ต่อ ตรงนั้นมีมงกุฎ เอายังไงอะ ไม่ได้ แสดงว่าเราต้องขึ้นจากทางนี้เพื่อโดดไปฝั่งนั้น โดดมาตรงนี้จริงๆด้วยแฮะ ไม่โดนเว้ย แล้วจะโดดลงไปยังไงอะ เอาแล้วเอายังไงอะ ปริศนา อย่าบอกว่าไอ้ตรงบล็อก ไอ้ตรงปุ่มนั้นมันเปิดอะ ก็ไม่นี่ เอาแล้วไงอะ เอาสวยแล้ว ไม่รู้วิธีจะเก็บมงกุฎ คลิปนี้เสียงน่าจะดังนะ เพราะผมเบาเสียง เกมไว้ค่อนข้างมาก ค่อนข้างเยอะเลยแหละ มันมีทางลับอะไรหรือเปล่า ไม่มีทางลับ ไม่นะ แล้วจะเก็บมงกุฎยังไงอะ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมมานะ โอเค ผมไปดูวิธีเก็บมาแล้ว ผมรู้ว่ามันอาจจะดูโกงแต่ นั่นแหละ ไม่งั้นเราก็เก็บ 100% เกมนี้ไม่ได้แน่ๆ วิธี มันเป็นวิธีที่ผมมองไว้แล้วแต่ตอนแรกไม่ได้อะ มันก็คือทางลัดนั่นเอง คือผมลองโดดแล้วนะ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้เว้ย เราต้องโดดบนกล่อง แล้วก็โดดมาตรงนี้ แล้วใครมันจะไปตรัสรู้ล่ะฮะ โอ้ บ้า ตายไป40ตัวแล้วรวม เกมนี้มันควรจะยาก เกมนี้มันควรจะง่ายกว่า Nameless Cat สิ ผมว่ายากพอกันวะ จะว่าไปคนทีมพัฒนา Nameless Cat เขาไม่ยอมทำเกมใหม่เลยฮะ ทั้งที่ Nameless Cat ก็ออกจะเป็นเกมดี โอเค ขอเงียบ เพื่อทำสมาธิ น่าผ่าน ไม่ยากเกินตัวเรา เราแค่ไม่มีสมาธิ เกมไม่ยาก แป๊บๆก็ผ่าน ไม่มีอะไรยากเกินมือเราอะ แต่อันนี้หลบยังไงอะ คิดไม่ออก 6 นาทีแล้วต้องรีบแล้ว คลิป 10 นาทีคุณรู้ออกไฟล์มาเท่าไหร่ 1 กิก ยังเยอะอะ อู้ ทำได้ไงก็ไม่รู้ เยี่ยม ฮะ ผ่านเว้ย โอเคด่านที่5ด่านที่5แล้วใช่ไหม โอเคด่านที่5แล้วไปกันไวๆเลย ด้านกล่อง โอเคนั้นตาย กล่องมันอยู่ตรงนั้นอะ เดี๋ยว อย่าบอกนะตรงนั้นคือมงกุฎ โอ้ขอตัดดีกว่าโอเคผมกลับมาแล้วสรุปมงกุฎก็อยู่ตรงจุดที่มันยิงรัวๆนั่นแหละ คือถ้าไม่ตัดมันน่าจะนาน นะขอตัดเลยแล้วกันขออนุญาตเนาะ ต้องใช้สมาธิขั้นสุด เจ๋งแจ๋ว กล่องหล่น ไปด่าน6เดี๋ยวผมนานนะ โอเคเมื่อกี้ผมไปเช็คความจำเครื่องมาว่ายังพอสำหรับการอัดคลิปไหมสรุปยังพออยู่ เยี่ยมเลย ฮัส ฮัส ฮัสคิตตี้ ชื่อด่านแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นซะด้วย น่า ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน เป็นไงล่ะ อู้ ด่าน7ต่อไปด่าน7แล้วด่าน7แล้วใช่ไหม โอ้ แต่ใครมาวางกับดักเยอะแยะ เป็นมงกุฎเป็นไม่ได้เลยทีนี้ อุ้ย เอาแล้วไง คงต้องตัดอีกรอบแล้วละมั้ง ไม่ต้อง ผ่านแล้ว โธ่โดนมันหลอกอีกแล้ว เราคิดว่าปุ่ม น่า เกือบแล้ว เกือบขิด ด่าน8แล้วใช่ไหม ถ้าใช่มันคือด่านสุดท้าย ไม่ใช่ ด่านนี้ก่อนเราค่อยด่านสุดท้ายละมั้ง จะได้รีบๆจบ ทำไมถึงรีบจบ เดี๋ยวความจำเต็ม ความจำเต็มแล้วเดี๋ยวมันจะแย่เอา คลิปจะตัดไปเอง เฮ้ย ตั้งสมาธิ อันต้าอินสติ้งโกคูเกี่ยวอะไรวะ เกมไม่ได้ยาก เราแค่ไม่มีสมาธิ เห็นไหม เกมไม่ได้ยาก เกมออกจะง่าย ไม่ได้กินหรอก ไอ้ปืนใหญ่นี่อีกแล้ว เฮ้ย ทำไงล่ะ ตรงนั้น สวยแล้ว ตรงนั้นมันหลบไงอะ จริงๆโดดข้ามไปเลยดีกว่านะตรงนั้น รีบไป อาจจะได้ตัดอีกรอบ ปึ๊บ เยี่ยม ไม่มีมงกุฎหรอกมั้ง อ่ะ ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายตรงไหนแบบนี้ละมั้ง โทเทมเหรอ เดี๋ยวก่อน อ๋อสับสวิตช์ที่อยู่ข้างๆโอเค ไม่ยากไม่ยาก อ่ะผ่านแล้ว เยี่ยมจบไปคัตซีน เหมือนเดิมไปดาวดวงใหม่ ก็จบคลิป แต่เดี๋ยวนะโดนลมพัดอีกแล้วอ่ะ ไอแมวตัวนี้มันต้องตัวเบาขนาดไหนวะเนี่ย จิบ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 ไป เวิ้งว้างในอวกาศแล้วก็ไปชนดาวดวงใหม่ อะไรวะ โอเค ก็ จบไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกัน